ด่วนเตรียมรับมือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนยังคงเกิดขึ้นในบางแห่ง โดยบริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากพีคที่สุด ระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเตรียมรับมือ ส่วนภาคใต้เฝ้าระวังคลื่นลมแรง ฝนตกหนักค่ะ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ประกาศเตือนพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนแต่ในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นในบางแห่งโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้พายุฤดูร้อนที่เกิดจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมจึงเกิดแนวปะทะอากาศมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงขึ้น สิบสอง เมษายน บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกลมกระโชกแรงดังต่อไปนี้ค่ะบริเวณภาคเหนือได้แก่เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีพายุฤดูร้อนที่ส่งผลกระทบภาคกลางยังน้อยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกได้รับผลกระทบคือนครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว คือตอนบนของภาคตะวันออก ในวันที่ สิบสาม ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น บริเวณภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และตาก ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ สิบสี่ จะเหลือเพียงภาคเหนือและภาคกลางเล็กน้อยค่ะ บริเวณภาคเหนือให้เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก ภาคกลางได้แก่สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ใกล้กับแนวชายฝั่ง ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะ ซ่อมบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง และเตรียมค้ำยันไม้ผลของท่าน อาจได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ ในขณะที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าว และอาจมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในช่วงที่มีฝนตกหนัก รอบนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือจะมีฝนตกหนักอาจมีน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในเขตเมืองรอการระบายน้ำได้แก่อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น อำเภอศรีราชา เทศบาลเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี อำเภอปลวกแดง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในขณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ รวมทั้งระมัดระวังในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่าและฝนตกได้ เฝ้าระวังกันด้วยค่ะ โดยเฉพาะเครื่องมือสื่อสารเมื่อเปิดในขณะที่มีฝนฟ้าคะนองอาจได้รับผลกระทบได้ ติดตามปริมาณฝนและสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวัน และมีลมฝ่ายตะวันตกคือลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ยังเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วย ช่วงกลางวันอากาศร้อน งดทำกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นระยะเวลานานๆค่ะ ภาคเหนือในวันนี้อากาศร้อนไปจนถึงร้อนจัด โดยจะเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงได้บางแห่ง ส่วนใหญ่บางพื้นที่จะมีฝนตกเล็กน้อย ลมกระโชกแรง และอาจมีลูกเห็บตกได้ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร ตาก เพชรบูรณ์ และพิษณุโลกค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะร้อน และมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งเกิดลมกระโชกแรง ในจังหวัดชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี วันนี้ช่วงกลางวันทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ไปจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยค่ะ ส่วนภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บางแห่งจะมีลมกระโชกแรง คาดว่าจะมีฝนในลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด สามสิบหก ไปจนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนตอนบนของภาคตะวันออก และมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง เกิดลมกระโชกแรง บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิในช่วงเช้าต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นลมสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักได้บางแห่ง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนช่วงกลางวัน มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน สามสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส วันนี้ทิศทางของลมตอนบนยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดสอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมตอนบน จึงมีฝนเพิ่ม ส่วนภาคใต้จะมีลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุมวันนี้ มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เปิดพื้นที่ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พบกลุ่มฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือได้แก่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเถิน อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย อำเภอบ้านด่านลานหอย เพชรบูรณ์ อำเภอน้ำหนาว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเขาค้อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจากภาพถ่ายดาวเทียม พบกลุ่มฝนในช่วงหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า จังหวัดหนองบัวลำพู ได้แก่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ศรีบุญเรือง และโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ได้แก่อำเภอโนนสะอาด หนองแสง กุมภวาปี ศรีธาตุ กู่แก้ว ชัยวาน ประจักษ์ศิลปาคม ส่วนตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโดยเฉพาะที่บึงกาฬและหนองคาย ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ กลุ่มฝนที่เข้าปกคลุมในจังหวัดชัยภูมิฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่อำเภอหนองบัวแดง ภักดีชุมพล หนองบัวละเว เทพสถิต ทรัพย์ใหญ่ และบำเหน็จนรงค์ อาจมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆครึ้มและมีฝนโปรยได้เล็กน้อยในอำเภอเมืองยะโสธร อำเภอทรายมูล และอำเภอป่าติ้ว
ภาคกลางกลุ่มฝนที่เข้าปกคลุมจะมีฝนกันเล็กน้อยบางเบา ได้แก่อำเภอบ้านไร่ อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี อำเภอหนองฉาง อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอสรรคบุรีวัดสิงห์ จังหวัดสิงห์บุรี อำเภออินบุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี ท่าช้าง จังหวัดลพบุรีคาดว่าจะมีฝนฝั่งตะวันตกของจังหวัดลพบุรี อาจมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี บ้านหมี่ หนองม่วง โคกสำโรง โคกเจริญ และสะโบด ฝั่งตะวันตกของอ่างทองได้แก่แสวงหา สามโก้ โพทอง และวิเศษชัยชาญ จังหวัดสุพรรณบุรี คาดว่ามีฝนอยู่ที่หนองหญ้าไซ เดิมบางนางบวช สามชุก ดอนเจดี และศรีประจัน ส่วนอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อย เช่น อำเภอพนมทวน หนองปลือ เลาขวัญ บ่อพลอย เป็นฝนบางๆเบาๆในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดนครนายกและปราจีนบุรี นครนายกได้แก่อำเภอเมืองนครนายก อำเภอบ้านนา อำเภอองครักษ์ และปากพลี ส่วนปราจีนบุรีฝั่งตะวันตก ตั้งแต่ประจันตคาม อำเภอเมืองปราจีนบุรี และบ้านสร้างจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งพบกลุ่มฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งในจังหวัดเพชรบุรี ได้แก่อำเภอชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้แก่อำเภอหัวหิน ปราณบุรี อำเภอกุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอบางสะพานน้อย ภาคใต้ตอนล่าง กลุ่มฝนที่ตกหนักเป็นพื้นที่สีแดง พบกลุ่มฝนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตก ได้แก่อำเภอพนม อำเภอบ้านตาขุน วิภาวดีคีรีรัตน์นิคม จังหวัดพังงา เริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่คุระบุรีตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา ทับปุดจนถึงตะกั่วทุ่ง ส่วนจังหวัดระนองมีฝนเล็กน้อยที่สุขสำราญและกระเปอ จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย อำเภอถลางกระทู้ และอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดกระบี่มีพื้นที่สีแดงบริเวณตอนใต้ของจังหวัดกระบี่ ตั้งแต่อำเภอเมืองกระบี่ เหนือคลอง ลำทับ คลองท่อม และเกาะลันตา พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในช่วงประมาณหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า จังหวัดตรัง เริ่มตั้งแต่รัศดาห้วยยอด วังวิเศษ สิเกา เมืองตรัง กันตัง นายง ย่านตาขาว หาดสำราญ และปะเหลียน วันนี้จังหวัดตรังครบทุกอำเภอมีพายุฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตก พบกลุ่มฝนที่ถ้ำพนรา อำเภอฉวาง ช้างกลาง ทุ่งใหญ่ นาบอน ทุ่งสง และบางขัน ส่วนจังหวัดพัทลุงฝั่งตะวันตก พบกลุ่มฝนที่ป่าพยอม ศรีบรรพต ศรีนครินทร์ กงหลา ตะโหมด และป่าบอนค่ะ ฝั่งตะวันออกของจังหวัดพัทลุงยังมีเมฆครึ้มค่ะ จังหวัดสตูลพบกลุ่มฝนตกหนักอยู่ที่ควนโดน ควนกาหลง ส่วนอำเภออื่นๆได้แก่อำเภอเมืองสตูล ท่าแพ ละงู อำเภอมะนัง ทุ่งว่า มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง จังหวัดสงขลาฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขา มีฝนตกหนักตั้งแต่รัตภูมิ บางกล่ำ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย ส่วนจะนะเทพา อำเภอเมืองสงขลา ควนเนียง มีฝนเล็กน้อย สิงหนครมีเมฆครึ้มค่ะ จังหวัดยะลา พบกลุ่มฝนตกหนัก ใกล้กับจังหวัดสงขลาได้แก่กาบัง ยะหา อำเภอเมืองยะลา บันนังสตา กรงปีนัง ทานโต และเบตงค่ะ ส่วนที่รามันจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาสมีเมฆครึ้มค่ะ ไม่พบกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงเช้าปริมาณฝนจะลดลงทั่วไทยทุกภาค เข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ หอบนำความชื้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลนำพาความชื้นมาสะสมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเทือกเขาของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ รวมทั้งภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขาค่ะ สิบห้านาฬิกาบริเวณภาคเหนือจะเริ่มมีฝนที่อำเภอขุนยวม อำเภอแม่ลาน้อย แม่เสรียง และสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ตอนล่าง จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อมก๋อยดอยเต่า อำเภอฮอด จอมทอง แม่วาง แม่แจ่ม เป็นฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่อมก๋อยและดอยเต่าค่ะ จังหวัดลำพูน พบกลุ่มฝนกันเล็กน้อยที่อำเภอลี้ ทุ่งหัวช้าง และบ้านโฮ่งค่ะ ส่วนจังหวัดลำปางจะมีฝนบางเบาตั้งแต่อำเภอแม่พริก อำเภอเถิน สบปราบ เสริมงาม เกาะคา และห้างฉัตรค่ะ ฝนจะบางเบาในจังหวัดลำปางส่วนใหญ่ ลำปางจะมีฝนน้อยค่ะ จังหวัดตาก ช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่นาฬิกาจะเริ่มมีฝนตั้งแต่อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด พบพระ อุ้มผางเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนอำเภอบ้านตาก สามเงา อำเภอเมืองตาก และอำเภอวังเจ้า จะมีฝนตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร พบกลุ่มฝนฝั่งตะวันตกของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เป็นฝนเล็กน้อย เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองกำแพงเพชร พรานกระต่าย โกสัมพีนคร คลองลาน ปางศิลาทอง ส่วนที่ขานุวรักษ์บุรี คลองขลุง บึงสามัคคี จะเป็นฝนปล่อยๆค่ะ ที่ทรายทองวัฒนา ไทรงาม และลานกระบือ จะมีเมฆครึ้มค่ะ อาจมีฝนตกได้ในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา บริเวณฝั่งตะวันออกของกำแพงเพชร ส่วนพิจิตรจะเริ่มมีฝนประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป อำเภอบึงนาราง อำเภอโพทะเล บางมูนาค ตอนบนของจังหวัดพิจิตรได้แก่ สากเหล็ก วังทรายพูน จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์จะมีฝนช่วงดึกๆค่ะ เพชรบูรณ์ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาพบกลุ่มฝนที่ชนแดน หนองไผ่ วังโป่ง บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ เป็นฝนเล็กน้อย ส่วนจังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอนครไทยชาติตระการ ส่วนในช่วงดึกๆประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปที่บางระกำบางกระทุ่มจะมีฝนเล็กน้อยและเนินมะปราง นครไทยค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าท้องฟ้ายังโปร่งมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเริ่มปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดเลยโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของจังหวัดเลยค่ะอำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงภูหลวงหนองหิน ส่วนจังหวัดขอนแก่นฝั่งตะวันตกของขอนแก่นได้แก่ภูผาม่านสีชมพูชุมแพเวียงเก่าหนองนาคำภูเวียงและหนองเรือจะมีฝนในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นค่ะ ปริมาณฝนจะเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกตั้งแต่บ่ายจนถึงช่วงเย็นค่ะ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาปริมาณฝนจะลดลง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในจังหวัดชัยภูมิจะมีฝนเกิดขึ้นที่บำเหน็จนรงค์ส่วนที่นครราชสีมาจะมีฝนบางเบากระจายตัวอยู่ตั้งแต่อำเภอปากช่อง สีคิ้วด่านขุนทดเทพารักษ์ พระทองคำโนนไทย ขามทะเลสอ สูงเนิน ปักธงชัย และวังน้ำเขียว หลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณจังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา โชคชัย คอนบุรี เสริงสาง หนองบุญมาก จักราช เฉลิมพระเกียรติ โนนสูง พิมาย ห้วยแถลง ชุมพวง โนนแดง ศรีดา ประทาย บัวลาย บัวใหญ่ จนถึงบ้านเหลื่อม อำเภอคง แก้งสนามนาง และขามสแกแสงค่ะ วันนี้นครราชสีมามีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ฝนจะกระจายตัวแต่เป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้น วันที่ สิบสอง เมษายน เริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเตรียมรับมือช่วงดึกของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเริ่มประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ฝนจะตกปูพรมกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น เข้ามาสู่บริเวณหนองบัวลำพู อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เป็นพื้นที่ถัดไป ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ฝนยังตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ที่ภาคเหนือเตรียมรับมือ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน เชียงราย พะเยา ฝนตกหนักพื้นที่สีแดง เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เตรียมรับมือกันไว้ด้วยค่ะ ภาคกลาง ช่วงวันที่ สิบเอ็ด ช่วงเช้าฝนยังน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนได้เล็กน้อยในภาคกลาง ได้แก่อำเภอแม่วง อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบ้านไร่ อำเภอห้วยคด อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี อำเภอสังขบุรี ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ ไทรโยค พนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสวนผึ้ง อำเภอเมืองราชบุรี ปากท่อ
ส่วนสมุทรสงครามสมุทรสาครจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ นครปฐมจะมีฝนเล็กน้อย กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่ ปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครจะมีฝนในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ ฝนกลับมาตกใหม่ในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคกลางในนครสวรรค์ อุทัยธานี ลานสัก หนองช้าง ทับทันสว่างอารมณ์ฝนตกหนักช่วงค่ำคืน สิบเก้านาฬิกา ชัยนาท วัดสิงห์มโนรม อำเภอเมืองชัยนาท บ้านหมี่ ลพบุรี โคกสำโรง ท่าวุ้ง ด่านช้าง สุพรรณบุรี ศรีประจัน ดอนเจดี อ่างทอง วิเศษชัยชาญ อำเภอเมืองอ่างทอง มหาราช นครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เสนาบางบาน ปทุมธานี สามโคก นครปฐม บางเลน กำแพงแสน ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นในช่วงดึกของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สำหรับภาคกลางส่วนวันที่ สิบสอง ท้องฟ้าจะโปร่งอากาศจะร้อน และในช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองด้านหน้าเทือกเขา ในจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ใกล้กับแนวชายฝั่ง กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา และสระบุรี ภาคตะวันออกวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ช่วงเช้ามีท้องฟ้าครึ้มๆ เข้าสู่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดระยอง ปลวกแดง วังจันทร์ จังหวัดชลบุรี บ่อทอง หนองใหญ่ คลองพู จังหวัดชลบุรีฝนอาจตกหนักที่อำเภอแกลง วังจันทร์ เขาชะเมา จังหวัดจันทบุรีจะมีฝนเล็กน้อยที่สอยดาวโป่งน้ำร้อน นายายอาม อำเภอเมืองจันทบุรี ท่าใหม่ อำเภอขลุง จังหวัดตราดมีฝนเล็กน้อยที่เขาสมิง บ่อไร่ ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นในช่วง สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เป็นฝนกระจายตัว ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลังจากนั้นช่วงค่ำฝนจะลดลง วันที่ สิบสอง เมษายน ภาคตะวันออกเตรียมรับมือใกล้กับแนวชายฝั่งคลื่นลมจะแรงค่ะ และมีฝนตกกันได้เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ภาคใต้ ช่วง ห้านาฬิกาท้องฟ้ายังโปร่ง เข้าสู่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาจะมีฝนตกในจังหวัดตรัง ย่านตาขาว สิเกา กันตัง หาดสำราญ ปะเหลียน ควนโดน สตูล จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ สงขลา หาดใหญ่ สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย ยะลาจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองยะลา ยะหากาบัง กรงปีนัง บานังสตาทานโต จะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดยะลา นราธิวาสฝั่งตะวันตกใกล้กับหน้าเทือกเขากั้นระหว่างมาเลเซียและนราธิวาส อำเภอแว้งสุขีริน จะแนะศรีสาคร เตรียมรับมือช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น หลังจากนั้นนราธิวาสตากใบสุไหงโกลก สุไหงปาดี ระแงะ จะมีฝนตกเล็กน้อยในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ เส้นทางของฝนในวันที่ สิบเอ็ด ยังมีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่ง แต่จะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง จะมีลมกระโชกแรง วันที่ สิบสอง เริ่มมีความชื้นจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาสะสมอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม บริเวณจังหวัดบึงกาฬจนถึงจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธร อากาศร้อนอบอ้าวในวันที่ สิบสอง ช่วงบ่าย และมีฝนเกิดขึ้นที่ด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา วันที่ สิบสอง ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น หลังจากนั้นในช่วงดึกเตรียมรับมือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ โดยเฉพาะในเขตเมือง ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน เชียงใหม่ แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเริ่มตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน รอการระบายน้ำไว้ด้วยค่ะ สิบสาม เมษายน ฝนจะเคลื่อนไปปกคลุมที่ภาคเหนือ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุดที่ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ ส่วนภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนเป็นต้นไป จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมฝนจะตกหนักในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ส่วนตอนล่างของภาคใต้ ช่วงดึกของวันที่ สิบสอง ฝนจะลดลง เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม บริเวณภาคใต้จะเหลือฝนลดน้อยลง เนื่องจากลมฝ่ายตะวันตกพัดสอบกับลมตะวันออก มีฝนเกิดขึ้นบางแห่งเท่านั้นค่ะ สิบสี่ เมษายน ปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นได้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขา ภาคตะวันออกภาคกลางตามแนวชายฝั่ง ส่วนภาคใต้วันที่ สิบสี่ ไปจนถึง สิบห้า ฝนจะลดลง วันที่ สิบเจ็ด เมษายน จะมีฝนเหลือเล็กน้อยบางเบาเท่านั้นค่ะ อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าว เพราะหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน อากาศจะร้อนอบอ้าวค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าว ขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ